ชุมชนมหาชัยเป็นอำเภอเมืองสมุทรสาครเป็นศูนย์กลาง ในการค้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีตลาดมหาชัยที่โด่งดัง และท่าเรือประมง
สภาพปัญหาชุมชนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ สิ่งแวดล้อม มลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม การทิ้งน้ำเสียทะเลลงสู่น้ำทะเลส่งผลต่อคุณภาพและการปกป้องชาวประมง เศรษฐกิจและหลัง รายได้หลักจากการประมงและอุตสาหกรรมอาหารทะเล แต่เจอปัญหาต้นทุนสูงแรงงานขาดคนและคนงานแข่งขันสูง
ในด้านของสังคมนะครับ มีแรงงานต่างด้าวมีจำนวนมากนะครับทำให้เกิดปัญหาด้านความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะครับ และการปรับสร้างสำรวมกันนะครับ ในด้านของสุขภาพนะครับ มลพิษทางอากาศและน้ำนะครับ ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชนนะครับ การประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เกษตรเลี้ยงกุ้งปลาแบบพอประมาณนะครับ ลดการใช้สารเคมีมากเกินไปนะครับ แล้วก็โรงงานอาหารทะเลนะครับนำแนวคิดมีเหตุผลนะครับ จัดการน้ำเสีย ก่อนปล่อยอยู่กับธรรมชาตินะครับ สู่ธรรมชาตินะครับ
ครอบครัวชาวประมงมีภูมิคุ้มกันด้วยการทำอาชีพเสริม เช่น การทำปลาสลิดแดดเดียว
ใช้ความรู้ในการจัดการเลี้ยงสัตว์น้ำและคุณธรรมในการประกอบอาชีพซื่อสัตย์ครับ
สอบบทเรียน3ห่วง2เงื่อนไข4มิติ3ห่วงคือพอประมาณทำประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตามศักยภาพไม่เกินกำลัง เหตุผลคือเลือกลงทุนที่เหมาะสมและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม มีภูมิคุ้มกันคือวางแผนสำรองเช่นมีรายได้จากงานหัตถกรรมอาหารแปรรูป
สองเงื่อนไข เงื่อนไขความรู้ ใช้เทคนิคเพาะเลี้ยงแบบปลอดสารและระบบบำบัดน้ำเสีย เงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบแรงงานและผู้บริโภค
สำหรับ4มิตินะครับ 1. เศรษฐกิจมีรายได้มั่นคง มีรายได้มั่นคงจากหลากหลายแหล่ง 2. สังคมทำงานร่วมกับต่างด้าวอย่างเป็นธรรม
สิ่งแวดล้อมนะครับ ลดการปล่อยน้ำเสียลงทะเล วัฒนธรรมส่งเสริมอาหารทะเลพื้นบ้านและภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ
สามศาสตร์ ศาสตร์พระราชา ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการทำมาหากินแบบพอเพียงและยั่งยืน
ศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น การถนอมอาหารทะเลแบบดั้งเดิม การดูน้ำขึ้นน้ำลงของชาวประมง ศาสตร์สากลใช้เทคโนโลยีบำบัดน้ำเสีย ระบบเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสมัยใหม่ การทำค้าขายออนไลน์
พระบรมราชนโยบายที่เกี่ยวข้องนะครับ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเน้น ให้ประชาชนดำเนินชีวิตอย่างพอประมาณมีเหตุผลและก็ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ 2. ด้านการพัฒนาส่งเสริมการพัฒนาที่สมดุลทั้งเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรมครับ
ค่ะ ต่อมา 3 ด้านทรัพยากรธรรมชาตินะคะ พระราชดำริที่เกี่ยวข้องอนุรักษ์น้ำ ป่า ทะเล เพื่อให้ชุมชนใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนค่ะ 4. ด้านแรงงานและสังคม เน้นความเสมอภาคและการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในสังคมค่ะ
ครับ